สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านครับ ในวันนี้ครับผมนำพระเครื่องหลวงพ่อคูณมาให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันครับ องค์นี้เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณเป็นพระกริ่งนะครับ รุ่นพระราชวิทยาคมนะครับ ออกวัดมาลาปีพ.ศ. 2545 องค์นี้เป็นเนื้อชนวนติดรางวัลที่1นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ พี่ๆหลายท่านอาจจะยังไม่เคยพบเห็นนะครับ รุ่นนี้เนี่ย เนื้อชนวนนะครับ สร้างเพียง 219 องค์เท่านั้นนะครับ นี่คือ1ใน 219 องค์เท่านั้นนะครับ นี่ครับเอาให้ดูครับ นี่คือด้าน หน้าขององค์พระนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีหมายเลขกำกับองค์ทุกองค์นะครับ หมายเลข 148 ครับ องค์นี้ แล้วก็จะมีต่อโค้ดหลังเจดีย์ด้วยครับ จะมีต่อโค้ดหลังเจดีย์ด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นโค้ดกำกับนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ พระราชวิทยาคมนะครับ แล้วก็ ที่พิเศษสุดๆก็คือด้านฐานครับ นี่คือความพิเศษของ เหรียญรุ่นกิ่งรุ่นนี้ครับ ดูครับ ผมจะพยายามส่องให้ดูครับ ถึงมวลสารตรงใต้ฐานครับ อุดด้วยตะกรุดเงินนะครับ 2 ดอกนะครับ แล้วก็มวลสารเกศาหลวงพ่อคูณครับ อัดแน่นกันมากครับ นี่ครับ ของหายากนะครับ นี่คือ1ใน 219 องค์นะครับ1ใน 219 องค์นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับพระกริ่งรุ่นนี้ครับ รุ่นพระราชวิทยาคมนะครับ ปี 45 ครับ 2545 เนื้อชนวนครับ สวัสดีครับ